มั่นใจยิ่งไทยก็ล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่น สวยแม้ตอนที่ลืมลงก็ยังโอเค
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามพี่เอ มายเดย์กันทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นการแต่งหน้าประกวดต่อเนื่องจาก EP 6 ที่เราเคยดูกันไว้นะคะ ครั้งนี้เป็น EP 23 ค่ะ แต่งหน้าประกวดนางนพมาศนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะหลังจากพี่เอกันคิ้วและติดเทนเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เอก็ฉีดน้ำแร่และลงไพรเมอร์ของ Benefit ค่ะ น้องม่อนเคยแต่งกับพี่เอครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นการทดลองแต่งเพื่อนๆไปหาดูกันได้ใน EP 6 นะคะ ส่วน EP 23 นี้เพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามาเหลือเกินว่าอยากดูน้องม่อนในวันแต่งจริงมาก พี่เอก็เลยเอาวิดีโอมาตัดต่อให้ดูให้ชมกันนะคะจากนั้นนะคะพี่เอก็ลงรองพื้นค่ะ พี่เอใช้รองพื้นของเลฟลอนนะคะ ผสมเบจเขียวของมิลเล่ค่ะ แล้วก็เกลี่ยรองพื้นให้ทั่วหน้านะคะจากนั้นพี่เอก็จะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะ พี่เอใช้คอนซีลเลอร์ของคอลเลกชันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ tap ให้ทั่วนะคะเสร็จแล้วพี่เอก็ตามด้วยแป้งผสมรองพื้นของ KMA นะคะ ตลับสีม่วงค่ะ พี่เอใช้แป้งกดให้ทั่วหน้านะคะ ค่อยๆกดค่ะ เพื่อเป็นการย้ำรองพื้นให้ติดแน่นและทนยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมบริเวณลำคอด้วยนะคะ เพราะสีจะได้สม่ำเสมอกันค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้แปรงปัดเศษแป้งออกจากคิ้วนะคะ หลังจากนั้นพี่เอก็ใช้แป้งไฮไลท์ของ MTI นะคะ สีขาวค่ะ ลงบริเวณใต้ตานะคะ สันจมูก คาง แล้วก็หน้าผากค่ะ บริเวณที่เป็นจุดตกกระทบของแสงค่ะ จากนั้นพี่เอก็ลง primer นะคะ เป็น primer ของ NYX ค่ะ และระหว่างรอให้ primer เซตตัวพี่เอก็ใช้ดินสอเขียนขอบตาของคอตลุกนะคะ สีดำค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ สีสว่างบริเวณหัวตาทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ มาคัดเบ้าค่ะ สำหรับอายแชโดว์วันนี้ที่พี่เอใช้เป็น palette ของ Too Faced The Sexy of Return ค่ะ หลังจากที่พี่เอใช้สีน้ำตาลคัดเบ้าแล้วนะคะ พี่เอก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ไล่สีขึ้นมาอีกค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ดูฟุ้งๆค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะจิกสีเข้มนะคะ บริเวณหางตานิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาสีเข้มนี่แหละค่ะ ไล่มาที่ขอบตาล่างค่ะ ให้ขอบตาล่างดูฟุ้งๆค่ะ จะได้ดูหวานๆนะคะ จากนั้นพี่เอก็ปัดเศษอายแชโดว์ที่ตกบริเวณใต้ตาออกค่ะ แล้วพี่เอก็กรีดอายไลเนอร์ค่ะ อายไลเนอร์ที่พี่เอใช้เป็นของมิดทีนนะคะ จากนั้นพี่เอก็เขียน inner ค่ะ แล้วก็จิกบริเวณหางตาเล็กน้อยค่ะ แล้วพี่เอก็ดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดขนตาค่ะ มาสคาร่าปัดขนตาที่พี่เอใช้เป็นของ CA ค่ะ อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ต่อด้วยการล่างโครงคิ้วนะคะ พี่เอใช้ดินสอของคอสลุกนะคะ ในการล่างโครงคิ้วค่ะ ล่างโครงคิ้วเสร็จแล้วนะคะ พี่เอก็จะใช้เจลไลเนอร์เขียนคิ้วนะคะ ของนิกค่ะ ในการเขียนคิ้วค่ะ เพราะพี่เอต้องการให้เส้นคมชัดและสีชัดขึ้นค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้อายแชโดว์คิ้วของ Illamasqua นะคะ เกลี่ยบริเวณหัวคิ้วค่ะ จากนั้นก็จะใช้สี contour ของ Wet n Wild นะคะ ไล่สันจมูกค่ะ แล้วพี่เอก็แอบใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มากลบคิ้วบริเวณที่พี่เอลากเกินนิดหน่อยค่ะ จากนั้นพี่เอก็เตรียมขนตานะคะ เพื่อที่จะติดขนตาค่ะ พี่เอใช้ขนตาของบอกต่อนะคะ ซ้อนกัน2ชั้นค่ะ และพี่เอก็ติดขนตาล่างด้วยนะคะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้สี contour ของ Wet n Wild นะคะ มาไล่กรอบหน้าค่ะ ตามด้วยการปัดแก้มค่ะ พี่เอใช้สีปัดแก้มของ KMA ค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ แล้วพี่เอก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ กลบสีกาวที่เป็นสีขาวๆค่ะ ค่ะ แล้วพี่เอก็จะตามด้วยอายไลเนอร์กากเพชรนะคะ ของคอลเลกชันค่ะ ที่หัวตาทั้งสองข้างนะคะ เพิ่มความเป็นประกายค่ะ ลิปสติกที่พี่เอใช้วันนี้คือ Candy Yum Yum นะคะ ของ MAC ค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ มาไล่หน้าผากให้น้องค่ะ เนื่องจากน้องหน้าผากกว้างไปนิดนึงนะคะ พี่เอก็จะต้องไล่หน้าผากให้แคบลงมาค่ะ พยายามค่อยๆไล่นะคะ ให้เหมือนไล่ผมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่เอฉีดน้ำแร่เป็นการล็อกเครื่องสำอางในตอนแต่งเสร็จค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำผมกันต่อเลยค่ะ พี่เอก็จะแบ่งผมเป็นครึ่งหน้ากับครึ่งหลังนะคะ แล้วพี่เอก็จะเก็บครึ่งหลังนะคะ แล้วพี่เอก็จะเริ่มยีด้านข้างค่ะ เก็บด้านข้างนะคะ สองข้าง จากนั้นพี่เอก็จะมายีด้านหน้านะคะ ที่พี่เอเว้นไว้ค่ะ เพื่อที่จะมาโยกให้หวานๆนะคะ พี่เอจะค่อยๆหวีนะคะ ค่อยๆหวีกดแล้วก็โยกให้ดูหวานๆค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้ตะกร้อสานสำเร็จนะคะ มาติดบริเวณด้านบนนะคะ เพื่อปิดผมที่พี่เอได้รวบเอาไว้นะคะ และพี่เอก็จะยึดติดด้วยกิฟต์ค่ะ พยายามล็อกให้แน่นๆนะคะ จากนั้นพี่เอก็ติดดอกไม้นะคะ เพื่อเพิ่มความหวานให้น้องค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้องม่อนสวยไหมคะ หากเพื่อนๆชอบใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามพี่เอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ